คุณสะเทือนเจ้าข้าพ่อข้าเจ้าข้าเจ้าข้าพ่อข้า
ผมจะจบเจอกันตามเบอร์ความจริง ไม่รู้ว่าจะฆ่า
เจ้าข้าพ่อข้าเจ้าข้าเจ้าข้าพ่อข้าถ้าเกิดพ่อเจ้าไม่ฆ่าพ่อข้าพ่อข้าก็ไม่ต้องเจ้าข้าพ่อเจ้า
โอ้ย
ข้าจะจำว่าเจ้าฆ่าโอเค
เข้ามา เข้ามา เจ้าข้าพ่อ คาวิน
โอเคเริ่ม
เธอเริ่มตั้งนานละ
อ๋อไม่กี่
ไปเลย
วับ
วับเอา
มาเป็นขบวนการสีสี
ตัวไหน
<laughs> คนเดิม
นี่ไงเนี่ยเมื่อกี้ที่เอกกดได้เมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้กด
สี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 
yes ก่อน เอก
ฮะ
ตัวที่นายได้เมื่อกี้ yes
ขอตัวนี้แล้วกัน
นี่หรอ
นั่นแหละที่เราบอก นี่ต้องดูตัวนี้
นี่เราได้ตัวนี้
นี่เราเล่นตัวนี้เว้ยเฮ้ยเราอยากให้นายลองเล่นพิษมากเลยเราไม่เคยเห็นคนเล่นพิษเลย
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
เอกไอหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ก็มีแขกมีคนไทยรับเชิญ3ท่านนะก็คือคุณเอกคุณเซนแล้วก็คุณหนึ่งนะฮะอ่ะมา
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหนไม่
อ้าวอ้าวอ้าว
ไป
ไม่สามไม่คีตรงนี้แหละ
โอ้
ขบวนการสีสี ผมนี่
เล่นไงวะ
ผมนี่ร้านเลย
ขาวดำ
โอ้ไดโนเสาร์
อู้ตัวอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้แย่งเลย
เมื่อ
ยังไดโนเสาร์
กระเป๋าไดโนเสาร์
ยกเป่า
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรจะไฟ
หา ซาฟารี
เก็บ
นี่อันนี้เอาไว้ปั๊มเวลเว้ยไอ้ไดโนเสาร์นี่ดูดิ
มันปั๊มไม่ได้มันตายมันจะปั๊มก็ต่อเมื่อเลือดมันลด
อ้าว
เมื่อกี้ของไอ
โอ้ไปแล้ว
ดูเสียงดูเสียงเมื่อกี้โอ้โห
ดูเสียง เอาไปเอาไป
คุณพกแซนด์วิชปลาเปล่า
ไม่ได้พกว่ะ
กูเก็บถุง
โอ้ยโดนต่อย
ไม่เป็นไรคนที่เล่นเน้น damage อ่ะก็ตีตัวไอตัวใหญ่หน่อยแล้วกันเพราะเราไม่ได้เล่น เน้น damage
เราเล่นสเต็ง
ผมเน้น AG อ่ะเน้น AG กับดา
เราเน้น defense กับ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้นี่ damage เดี๋ยวเราค่อยอัพ damage ทีหลัง damage
โอ้ย
แต่ใช้ได้
ด้วยนะ ใครเป็นใครวะเนี่ย
ตัวใหญ่อะตัวใหญ่
กูยังไม่เห็นกูเลยเนี่ย
สปิน XY คืออะไรวะ
อ๋อ skill ของเราก็คือการเนี่ยวิ่ง
ไม่โหดมากเลยอ่ะ เก็บธนูใหญ่เลยนะ
ไอเซนแม่งไม่ยอมให้ขี่มั่งไง เป็นเอเลี่ยนนะเว้ยมันก็ใช้ยานอวกาศขี่เอาดิ
มาเร็ว
เอาใครจะเอาเลือดมาเก็บเอา
แมว
เลือดมันจะ
เลือด
เลือดเองก็เหลือน้อยนะเว้ย
เชอรี่
ออจี้เอาเลือดดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เองเลือดยังเหลือน้อยอยู่เลย
นายเลือดน้อยที่สุดอ่ะ
วู
น้องไก่เอาไปดิเอกเร็วเร็วเร็ว
ไก่
อ้าว
ไอหนึ่งแม่งโด
โอ้
แม่กว่าจะได้มาเล่นกันเป็นขบวนการเนี่ยนะ
อู
กดใช้ของคือกด A นะหนึ่งนะ
โอ้ยอ้าว
จะไปแย่งทำไมอ่ะ
โทษมันเป็นสัญชาตญาณ
อืม
อ้าวสวัสดี Angry Birds Angry Birds
ข้างหลังนี้มีนกข้าง หลังนี้มีนก
อือหืออือ
อือหือ
Angry Birds
หือ
ข้างหลังมีนก
อือ
กูยิงสู้
ใครก็ได้ไปเก็บดิข้างหลังมีนกอ่ะ
หือ ไหนอะ
ไปเก็บดีมันมีนกอ่ะ
ข้างหลังเนี่ยตรงนี้ตัวเพลงเนี่ย
ไหนวะ
ไอเอกไปเก็บนั่นไง
นกตัว
นกไหน
ตรงนี้มันร้องเพลงอ่ะมันทำเพลงอยู่อะทำเพลงอ่ะ
เพลงอ่ะ
ไหนวะ
ทำเพลงอ่ะทำเพลง
ไหนวะ
อ๋อห้องนู้นเหรอ
เออใครเก็บได้ก่อนก็ได้นกก่อน
ตรงเนี้ย
เออ
นกมันมีหน้าที่หาอาหารให้
เออ
มันหาอาหารให้เป็นพวกผลไม้
โอ้ ขอบใจ
ไอเอกมันไม่เอาเว้ยให้หนึ่งไปก็ได้
ตรงไหนอะกูไม่เห็น
มันไอหนึ่งเอาไปละ
มันจะหำเพลงอยู่ตรงแถวเนี้ย
ทำเพลง
ได้นกแล้วเว้ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เราใช้แมวมันมีหน้า
ไม่ ไดโนเสาร์กู
ที่ ขบวนการสีสี
ไดโนเสาร์กู
เฮ้ย
ตรงนี้เหมือนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่น
อืม
ไอเอกเอาตัวเหี้ยไปก็ได้
ไงกูว่า เออ
ไหน
เหี้ยแถวน้ำอ่ะมันอยู่แถวน้ำนี่แหละเดี๋ยวก็เจอก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ แล้ว
โดนเหี้ยเลยนะ
ไอเอกไม่ตีอะไรวะ
ตีโต๊ะอือหือ
นี่ไงไม่ไง
เนอะ รู้กูมึนเพราะอะไร แล้วดูแต่ละคนดิสีมัน
ขบวนการสีสี
โคตรเกลียด พอเถอะ
พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่พอ มันตายแล้ว
มันตายต้องแต่มึงตี
มาตายตั้งนานแล้ว
นกฮูก
เฮ้ยอยากได้นกฮูก
นายดูดีๆนะนกฮูกอ่ะ
เอาเฮ้ยแมงขี้
ปะ
โอ้โห
ขี้กระจาย เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันคิดว่าต้องมีสมบัติเฮ้ยไข่ขี้ใส่กู
เกมไม่อุบาท
เอา
เป็นลมขี้
เป็น
เป็นลมแดด
หมดตัว เฮ้ยถุงตั้ง
โอ้
ไอเซนมึงได้
อือหือโอ้โห
โอ้
อู้
อาวุธใหม่เหรอ อาวุธเก่านี่หว่า
อืม ไป ไป
งอก
นี่ก็เล่นอยู่ได้ไอ้ Bucket Challenge เนี่ย
อืม
เฮ้ยหนึ่งนายจะต้องเป็นตัว
ไอ้ปักเก็ต
damage ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
นายจะเล่นสายอะไร
เวทเหรอ
เราเล่นสายเวทเราเล่นสายเวท
ครับ
เพราะเราอยากรู้เหมือนกันว่าเวทตัวนี้คืออะไร
เอาไว้ใส่เต็งอะ
ผมเน้นน่ะ AG กับ Power เพราะว่ามันตีเร็ว
ตีเร็วตีแรงใช่ไหม
เอ้ย ไม่มันไม่ได้ตีเร็วดิพี่ผิด
เอจิกับ
มันยิงเร็ววิ่งเร็ว
ตีเร็วด้วยตีเร็วด้วย
เออ
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวเคยตีอยู่ เฮ้ยกูเลยเครียด
ไปเถอะ
มันนอนตาย
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้เจอเฮแล้ว
เฮ้ยกวาง
ไอ้หวัดดีฟังนะน่ารักเขาขี่ไร
ขี้กระจาย
โอ้ ย ไม่อุบาทเลย
บอกขอขี่ไม่ได้บอกให้มึงขี้นั่นไงเฮ้ไปเอาดิ
นี่ตัวเฮ
ครับ
เฮ้ยเฮ้
แม่เดียวครับ
ขอ อ่า
กินข้าวแล้ว
เฮ้มันช่วยอะไรวะ
กินข้าวแล้วครับ
มันช่วยให้เดินบนน้ำเร็วขึ้น
มันเดินบนน้ำไว
ฮะ
ตัวเนี้ยมันจะดีตอนหลังๆเว้ยตอนแรกๆยังไม่ดีหรอก
ไม่หลังหรอกเดี๋ยวตอนเราขี่กวางนั่นแหละมันก็จะดีละ
ครับ
ดียังไง
ปะ
เอ้ยก็ตอนนั้นไงว่ายน้ำอ่ะ
อ๋อ โอเค
อืม
โอ้
อ๋อบางอ้ออยู่นี่เอง
เหมือนวิ่งคนเดียว
ฮะ ไม่ได้เอาระเบิดมาเว้ย
อ้าวตัวอะไรวะ
มนต์ดำ
ตัวนี้เปราะบางนะ
พอจะตีหัวโกนเลย
ยกกว้าง
อ้าวตัวอะไรวะ
ยก
คนป่า ตรงเนี้ยจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่
ฮัลโหล
นั่นไงสัตว์อ่ะ
สัตว์โลก ตัวอะไรวะ
มันจะเป็นตัวพวกนี้แหละเรามีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่า
อือ
พอเฮ้อะมันตายแล้ว
พอเหอะ
แต่คลิปยาวจะต้องใช้ระเบิด
เข้าไปเอาไงวะ
ตรงนี้มีอาวุธตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
เอา เมื่อเราจะได้อาวุธ ไม้
มันกดอะไรเอาอาวุธอ๋อนี่ไง
วอด
กดดีไงน่ะเราใช้นี่แหละ
ใช้ดีกว่า
ไม้นี่ทำอะไรวะ ไม้นี่จำเวทใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม้อันนั้นเดจิ
เวจีเหรอ แม่งเอ้ย ใครในเอจีเอาไปเฮ้ย
โอ้โหบอสตัวใหม่
ฮัลโหล
ขี้แตก
แน่นอน
<laughs>
หน้าไม่ควรอ่ะ ตกใจก็คิดว่าบอสไง
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
จะดูมันขี้
อืม
ผมนี่ไม่แบ่งเพื่อนเลย
อู้ตัวอะไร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 ไปตายไปตายไป
มันจะมาโดถุงตังไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ตังกูตังกู
นี่เนี่ย
เอาซักผ้าเอาซักผ้าไปดิ
เอา
หมอนซักผ้าไม่ใช่มันหมอนซักผ้า
ครับ โอ้แม่งเล่นไอบักเก็ตยังไงเนี่ย
วับ
ผมรอ
ฮึดจ่อ
หน้าหนาวเป็นหน้าที่จะได้เล่นไอบักเก็ต
หมอนซักผ้าโอบามาอยู่ด้านหลัง
อือหือ
อยากได้เลือก
จะได้โดนไหมเนี่ย
เลือก เฮ้ยมีอะไรป่ะเนี่ย
ไม่มี
มันหนี
โอ้ไหนกล้อง
อือ
บอสบอสบอสเดี๋ยวแช่ให้
โอ้
บอส
ออกมา
ของอาปาเช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บักเก็ตมันหนีมันหนี บักเก็ต
อะไรอ่ะอะ
ลุมตีลุมตี
บักเก็ตเอาไฟเอาไปเอาไฟไป
เอาไปบักเก็ต
เอาไปเอาไป
อันนี้เลเวล 5
มันหนีจังเลยมันหนีจังเลย
ใส่เข้าไปอือ อะไร อะ
อัพใหญ่เลยพวกมึงเนี่ย
อะ
เองก็น่าจะอัพตามๆเรานะเซนนะ
อืม
ยังไม่อัพยังเหลือเยอะอยู่
เราจะอัพแทงให้อยู่สักประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยจะอัพเดี๋ยวเราค่อยอัพ
อะไรอ่ะ อะ โอ้ตาย
เฮ้ย
ตายโคตรเลย
ทำไมแผ่นดินไหวแล้ว เฮ้ยนกเฮ้ยกวางเฮ้ยกวาง
นก นกกวาง
แกะ
อ้าว
กวาง 3
เอ้
วันดี
ตัว
ยกวาง
ไง
เอ้ย
กระต่าย
โอ้โหกระต่าย
กระต่าย
กระรอก
ไอ้
เกียร์
และ
ก็ลอก
คุณ
กระรอก
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งยัง ไอ้เหี้ยนี่แม่งยังอยู่เว้ย
แม่งยูเทิร์นมาจากไหนวะ
อ้าว
ขึ้น
ตายแล้ว
แล้วมันก็มากินหญ้าตรงนี้
ตั้งการทุกทหารทุกนายตั้งการเดี๋ยวหัวหน้าอยู่ข้างหลังเอง
ตัวอะไรนะ
ฮัลโหล
อาซัน
จิ้มตาได้ป่ะน่ะ
ไม่ได้กระโดดขี่แล้วไอ้
ดูกวาง
เอาเฮ้ย
หนึ่งไม่ใช่ตัวอะไร
อืม
ไปแล้ว
ไม่
บูทไปอ่ะเพื่อน ไอ้เหี้ย
<laughs>
อุ้ยไอ้สัส
เอาวันนี้ฝุ่น
ไปดี
คิดเหมือนกันเหรอ
โดด
กุยก็
เอ้ยเอ้ยโดด
เป็นไงบูทไปอ่ะเพื่อน
โดด
คุกกี้รันคุกกี้รัน
เกมนั่งโลกสวย
กินอะไร
เหมือนคุกกี้
เต
แต่มันไม่เห็น
รัน
เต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 
มีเยลลี่ให้กินเลย
เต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 
ตึ๊ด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 
อ้าวอ้าว
โคตรลุ้นอ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด
เออเจ้าไอ้เหี้ย
เอือ
ตึ๊ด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 
เป็นไงบูทวิ่งไวกว่าเพื่อนเลยนะ
เจอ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 
ไปแล้ว
ไอ้มันมาริโอ
เจอ
มาริโอ
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
โดน
กูอีกแล้วเหรอกูตายละ
โดนไปสอง ไอหนึ่งตาย
โอ๊ย
หลับไปละ
reverse reverse ให้ดี
อ๋อ อ้าว แล้วตัวบูทหาย
เอื้อ
ตัวบูทหายไปไหนวะ
ตัวบูทละนี่ไง
นี่
อ่ะ
ยืนขี้อยู่เลย
ตูด อ๋อ
นี่ยังรอด
วิ่งตามตัวบูธเชื่อกู
นี่แหละกูก็วิ่งอยู่เอือ
อ้าว
แค่นี้โคตรโง่ยังโดน
เอื้อ
เออ เอออู้
เอื้อ
ไม่ตายก็ดีแล้ว
ไม่ตาย
อย่า
เอื้อ
เอกว่ามึงใกล้เข้ากูเลือดมึงเหลือน้อยกว่ากูนิดนึงอ่ะ มันไม่เป็นไรเลย
นี่ดูคนนี่ที่ไม่พลาดเลยเนี่ยเราเนี่ย
นี่เก่ง
ตีตูด ตีตูดตีตูด
ก็นาย คน
ฮะ
มีอาหารรอ
เย่เดียเทนเนอร์ปลดล็อกความสำเร็จแล้วก็ตกมา
อ่ะมาใหม่ครับ
เลือดกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวางตัวนี้
กูไม่น่ารอด
เอ้ยเอ้ย
ของกู
นี่เรือ
กูเอาตัวนี้อู้
ขอกระโดดไปที่จริงกระโดดไปตรงนี้ได้เลย
ไงอ่ะรอรถรอรถรอรถ
โด
ปลาฉลาม
เอ้ยขี่ศพ
ตัวอะไร
กูว่ายเอาก็ได้
ขี่ศพขี่ศพ
คิดศพไปดิคิดศพ
ขี่ศพ
ขี้ศพดิ ใครโดนเฮ้ยฉลามไม่โดนไม่โดน
กูโดน
เออกูโดน
กูว่ายเอาก็ได้
ฉลามเหรอ
ไม่อย่าไหว้เลยเราแนะนำ ตัว X ก็คือตัวตีเบาตัว
เออ
X คือตัวตีเบา
เอาเหรอ ตัวอะไรนะ
มัน
เนี่ยขี่ตัวเนี้ยขี่ตัวเนี้ยขี่ตัวนี้เลย
ตกใจ
อ๋อเออเออเออ
ใครตายวะ ไอเอก
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตาย
ไอเอกหายไปแล้ว
ขอนขอนขอนไม้
ให้ดูให้ดูนี่
อือหือ
กล้วย
ธนูปัก
ไม่กล้วยผัวคุณ มึงไม่กล้วยกู
กูหลบ
กูอีกแล้วเหรอเออ
อยากกินกล้วย
กูตายอีกคน
อยากกินกล้วยไม่ใช่
เออว่ะ
อีกสองคนอ่ะ
ว่าแล้วเว้นกูคิดตั้งนานว่ากูลืมอะไรหรือเปล่าวะที่แท้ลืมซื้อยา
เออกูก็มียานี่หว่ากูทำไมวะ
อือหือ
ไหนไหนกูขี่เล่นเลยเลย
อือหืออือหือ
วับมาเยอะกูอัพมาเยอะ
แน่เดี๋ยวเราสองคนเอาหลังชนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวหัวหน้าอยู่ข้างหลังเองไม่ต้องห่วง
ตาย
เห็นยานี่วิ่งมาก่อนเพื่อนเลย
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยของกูของกู
โด
ไอ้กูไม่ได้วะ น่า
โดนที
เอือ
เออ
เออ
ลบ
เอือ
เอ้ยไม่มังกรโคโมโด
มังกรโคโดโมะกูบินเอาก็ได้
ปลาฉลามไม่ขี่
เฮ้ยฉลามฉลาม
ฉลามน่ารัก
กูจะฉลาม
โอ้
เอือก
โอ้โห
วอดขี่ปลาฉลาม
มันจะแดกกูเยอะเหลือเกินนะฮะตีหน้าแม่งเลย
กูนี่บินแล้วกูไม่ไหวละ
กูบิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้กูเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
ดูเลือดมึงดิ
บัม
เอา
หน้า
ใครยิงวะโอ้ลุ
เอ้ยลุง
งมาทวงมรกตคืนเหรอผมยังไม่มีลุง ลุงต้องเข้าใจหน่อย ตัวเหี้ยอะไร
แมว
แมว
แมว เฮ้ย ตีมันตีมันเฮ้ยเอ้ย เอามึน
เออ
เร็วตีตีตี
เอาเลเวล5
อ๋อเลือดเต็มเลย
ถอย
อือหือ
แม่งกูบินแล้ว
ทำไมข้างหลังไม่ช่วยวะ
กูไม่ขี่แล้วกูบินแล้วเนี่ย
กูได้ดูเป็นผู้ชมเลย
เฮ้ย
อือหือ
โอ้
เป็นน่ารัก ขึ้นมากูตีอีกอะ
แล้วทำไมลุงไม่ช่วยวะ
เฮ้ยเร็วๆเฮ้ยช่วยตีหน่อยช่วยตี
ไอตัวอะไรตัวอะไร
ลุงกลัวเหรอ
บัม
นั่นแหละ
ตัวกูอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังไม่ช่วยกูตีเลย
เอาอยู่นี่
แม่งตีเข้าทีละหนึ่งทีละสองเลยวะ
เหมือนจะเป็นปลาฉลาม
หลามหน้ามึงอะ
เอ้ย ไม่ไหวแล้วกูบอก
นี่แล้ว มึงรู้
ไปแล้ว
เอ้ยหลบ
ว่าไหม แม่งน่าสงสารมากเลยตัวที่มันเป็นกล้องให้อะเจ็บชิบหายตอนที่โดนน้ำกระแทกอะ เฮ้ยเอ้ยตีตีตีแล้ว แล้วล่อให้มันมาโดนกระสุน
อืม
เยี่ยมเจาะเกาะแล้วเจาะเกาะแล้ว หน้าสั่น
โอ้ไป
ขี่
ถอย
ไป
ปลา
ก่อน
เจาะเกาะแล้วก็ตีได้เจาะเกาะไม่เจาะกูก็ตีได้
ถอย ถอยหมู
ดูลุงดิแม่งไม่ช่วยเลย
ลุงแม่งเขาก็สั่งอย่างเดียวไงสั่งให้ปืนใหญ่ไง
มึงไม่ยิงมารัวๆเลยล่ะกูสงสัย
เออ
มึงต้องเข้าใจไว้ว่าลูกปืนใหญ่แม่งหนักกว่าลูกโบลิ่งเว้ย หรือแม่งหนักเท่ากันวะ
หนักกว่าเดี๋ยว
เอา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ยิงเข้าไป
เฮ้ยมันลุกอ่ะเอ้ยอยากแน่จริงจะต่อยดิ
เออ
มันยิงมาแล้ว
บัมบุม
เฮ้ยตีหน้าสั่นตีหน้าสั่น เลเวลกู level up เลย
น่าจะอ้อม
ทำไมมีแค่กลัวฝุ่นวะอัพบ่อย
พวกเราอยู่กันนานที่สุดไง
น่าจะ น่าจะอ้อมไปตีไอตัวข้างหลังเลยเนาะ
โหกูโคตรถึกอะเซนกูยังไม่ตาย เลือดกูยังเยอะอยู่เลย
ทำไมฝุ่นมันถึง
ๆมึง level up ไง
เออเนาะ โคตรแข็งแล้วดูแม่งว่ายน้ำกวนตีนที่ไหน
อืม
ตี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 ขน
เออ
แล้วก็รอให้มันมาโดนระเบิดล่อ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 มาล่อ
ถ้าเกิดไม่ตีมันเป็นไรวะ
แมวน้อยน่ารัก
มา เออเยี่ยมตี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 หน้าสั่นตีหน้าสั่น
แมวน้อยน่ารัก
มันความรู้สึกช้าเนาะ
ตีหน้าสั่นตีหน้าสั่น
ตาย
โดนยิงไปแล้วความรู้สึกยัง
เอือ
เอออย่ายุ่งกับกูอ้าวไม่บึ้มอ่ะ
ช้า
นึกว่ามันเป็นแบบกระบวนการห้าสีอ่ะมันจะบึ้มอ่ะ
กระบวนการ5สีใครที่ฆ่าเยอะที่สุดก็คือไอเซนนะฮะ
แล้วมันกลายเป็นตัวยักษ์
โอ้โห
แต่คนที่ได้ EXP เยอะสุดคือกู
แล้วก็ได้ตังค์เยอะสุดด้วย
ใช่กูโดน
คุณเดี๋ยวแวะไปซื้อยาก่อนนะไหม
อ่ะได้
โอ้หก
โอ้โห
ตีกูเข้าให้มึงรู้กันไป
โห อ้าวเฮ้ยยังไม่ได้อัพอ่ะ
และเองไม่อัพวะ
ลืม
เอ้ยเดี๋ยวแวะก่อนเดี๋ยวแวะ
ผมไม่ตะลึงเลย
ตะลึงตึงโป๊ะ
ผมมีซื้ออะไรดี
สงสัยเราไม่ต้องซื้อก็ได้มั้ง เราไม่ต้องซื้อดีกว่า
อือหือ
เฮ้ยแต่กูซื้อไว้สักขวดหนึ่ง
เราซื้อยาแป๊บ
ซื้อไว้สัก 2 ขวด
มันจะมีการเปลี่ยนอาชีพด้วยเหรอ
ไม่เปลี่ยน
นะ
อันนี้ลบเวทแรง
ไอบักเก็ต
ไอเวทแล้ว
ใครเล่นสายเวท
กู
เวทแรงซื้อเลย
เฮ้ยแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องมีเวทว่ะ
จัดเล่นสายเวทเหรอ
เหรอ คุณไม่โคตรแทงเลยฮะ
กูเล่นแทงเลย เออนี่เอง
เอา
เออได้อัพแล้ว
อัพแทงกับ ได้เกิดเวทอ่ะเองเห็นหลอดสีฟ้าๆป่ะมันจะเป็นปลดล็อก skill เวทใหม่เลย
เราสิ
skill เวทอันแรกอ่ะที่มันเป็นสีฟ้าอันแรกก็คือปล่อยเป็นลูกบอลอันสุดท้ายคือบิน
ไป อ่ะ โอเค
เฮ้ยแต่กูขอกลับไอ้นี่ก่อนได้ป่ะ เอ้ยกูขอกลับก่อน
ใครเล่นอะไรวะสัตว์
ใครเล่นอะไรวะ
มึงไงอีก
กูเลย
กูไม่กด
อ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ย เออโอเค
เอ้ยออกดีกว่า
อ้าว
อ๋อไอหนึ่งเหรอ
เฮ้ยเก็บมาเก็บก่อนไอ้หนึ่งมาเก็บก่อนอันเนี้ย
หนึ่ง
อะไรวะ
อืม
คือ
เข็มทิศไง
เดี๋ยวไม่มันเป็นเข็มทิศไว้เดินทางเดินเรือ
แป๊บนึงเดี๋ยวหาของที่มันเพิ่มโล่เยอะๆก่อน
อืม นี่ไงของที่เพิ่มโล
นี่ เวล15อันนี้เอจิ
เวล5มันมีเวล3ไหมเนี่ย
เฮ้ยมาก่อนไอ้หนึ่ง
อัน นี่ไงฝุ่น
หืม
ไอ้หนึ่ง
เวล10 นี่ก็เพิ่มโล3
มันเอาไงวะ
เวล ยังเวลไม่มีมึงยังไม่มีของอ่ะ
อันนี้นี่
อันนี้ของที่กูหามากับไอเซน กูเวล 20 ยังกระแทงดิวโด
นี่คืออะไร
<laughs> นี่ไง โอ้โหดาบสตาร์วอร์
นี่บวกหนึ่ง เนี้ยแหละอันนี้บวกโล่หนึ่งอ่ะ อันนี้บวก damage โคตรเยอะเลยนะ
ไอ้ที่มันเป็นสัตว์คืออะไรวะกระต่ายอะรูปกระต่าย-1
ก็ตาย-1ก็คือ AGI ไง
กระต่ายความเร็ว
เฮ้ย เราจะไปเอาอาวุธตรงนั้นอ่ะ
ความเร็วเหรอ
กระต่ายมันความเร็ว
ตรงไหน
เอาไม่ได้เหรอวะเร็วหนึ่ง
มา ก็เองไม่มีไงเองต้องหาเองบางอันนะ
กูจะเอาอันนี้อ่ะ
เองยังเวลไม่ถึงไง
ไม่ได้ นี่ไง อันนี้ก็ได้ อ้าว
ซื้อเอาเองดิ
มึงยังไม่ได้อันนั้นมันของพวกกู
เอาเหรอ
ไป
ยังเนียนอีกโอ้
ใครที่กวนตีนกูนะ
แอะ
เฮ้ยอย่าลืมจบคลิปว่ะ
ว่าเป็นนางเอก
Goodbye